และจากความน่ารักของลูกๆนะคะ มาต่อกันที่ลูกที่ตอนนี้มีโอกาสได้เป็นแม่กับเขาบ้างแล้ว กับผู้จัดคนเก่งพี่อุ๊พัชนีค่ะ ผู้จัดคนเก่งนะคะพี่อุ๊พัชนีลูกไม้ใต้ต้นของแม่กอบสุข ที่เดินตามรอยคุณแม่ด้วยการเป็นผู้จัดละครค่ะ ซึ่งพี่อุ๊ก็เล่าว่าเมื่อครั้งที่เธอเนี่ยยังเป็นเด็ก ตัวเธอเองก็เติบโตมาในกองถ่ายละครเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยนำเธอไปวิ่งเล่น เอาไปเลี้ยงอยู่ในกองละครตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ โดยมีทุกคนในกองเนี่ยช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ พอวันนี้วันที่เธอได้มีโอกาสเป็นคุณแม่แล้ว มีลูกชายฝาแฝดชายหญิงนะคะ น้องมะเฟืองมะไฟที่ตอนนี้กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าชังเลยทีเดียว พี่อูก็บอกว่าเธอเองก็ได้เลี้ยงลูกทั้งสองคนเนี่ยเหมือนอย่างที่คุณแม่เคยเลี้ยงเธอมาค่ะ แน่นอนว่าน้องมะเฟืองมะไฟก็เติบโตในกองถ่ายเช่นกันนะคะ จนกระทั่งช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่อาจจะไม่ได้ออกไปทำงานกับคุณแม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าห่วงเรื่องความปลอดภัยนั่นเองนะคะ พร้อมกันนี้พี่อูยังเล่าถึงความรักที่คุณยายกอบสุข มีต่อหลานรักทั้งสองคนด้วยว่า ตอนนี้คุณยายเนี่ยติดหลานหนักมากเลยค่ะ ถึงขนาดว่าจากที่เคยอยู่กองละครตั้งแต่เช้าจรดค่ำกลับบ้านดึกทุกวัน กลายเป็นว่าทุกวันนี้นะคะ หากออกไปทำงานนอกบ้าน แล้วก็มีเวลาเพียงสั้นๆ แค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณยายก็จะขอแวะกลับบ้านเพื่อมาเล่นกับหลานๆเลยทีเดียว ไปฟังเสียงของพี่อูกันหน่อยค่ะ
สองคนตอนนี้ก็สี่ขวบแล้วก็คึกคักมากค่ะ ก็ เป็นแม่ก็ดีนะอูว่าทำงานเหนื่อยๆเจอกลับไปเจอลูกก็สดชื่นสองคนนี้ก็โตในกองที่กองถ่ายแล้วเจอมะบ่อยมากแล้วมะก็เลยกลายเป็นอูว่าโชคดีที่ได้โตในกองอ่ะพอเจอคนเขาก็เลยจะไม่ค่อยกลัว แล้วก็มีความกล้าแสดงออกกล้าพูด แล้วก็เจอคนก็ไม่ตื่นเต้นนะไม่ตื่นคนมาก ตั้งแต่ที่ได้มาเป็นแม่เองมาสี่ปีแล้วก็รู้สึกได้ว่าจริง ๆ แล้วความรักของแม่เนี่ยมัน ไม่มีวันสิ้นสุดจริง ๆ ไม่ว่าเราจะโตแค่ไหนจะสี่สิบจะห้าสิบ ก็คือยังเป็นลูกอ่ะก็ยังมองเป็นเด็กน้อยเสมออูยังรู้ว่าแม่ก็คงเป็นห่วงเวลาอูทำงานหนัก เหมือนที่อูเป็นห่วงลูกเวลามันไม่สบายอะไรเงี้ยก็ น่าจะ <laughs> ก็ เหมือนทุกปีละค่ะ ดีมากเลยที่มีหลานเพราะว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยแม่จะออกจากจากบ้านแต่เช้าไม่เจอกันเลย แล้วก็แม่ก็จะกลับดึกมากสี่ห้าทุ่มทุกวันนี้คือ ถ้าแม่ว่างหนึ่งชั่วโมงในตอนบ่ายแม่ก็จะกลับมาบ้าน เพื่อมาเล่นกับลูกหลานก่อนมาเล่นกับหลานก่อน หลงหลานมาก
ติดเลยใช่ไหมฮะ
ติดมาก อูว่ามันไม่ใช่แค่วันแม่ค่ะ คิดว่าทุกๆวันในในชีวิตความเป็นลูกของเรา มีคนคนหนึ่งที่รักแล้วก็ให้กำลังใจเราอยู่เสมอไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ ที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะจับมือเราเดินไปในทุกสเต็ปและผ่านทุกอุปสรรคของชีวิตก็อยากให้รักแม่กันมากๆนะคะ